บทที่ หนึ่งพันสี่สิบหก ในห้องจัดเลี้ยงเตาที่มีถ่านสีเงินกำลังลุกไหม้อย่างอบอุ่น หนานกงเย่เอนตัวลงบนเตียงและพลิกดูรายการของขวัญจากคฤหาสน์ต่างๆที่ไปหุ้ยมอบให้ ในปีนี้ของขวัญที่คฤหาสน์ต่างๆส่งมานั้นมีมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย หนานกงเย่คิดว่าอาจเป็นเพราะจินอี้เว่ยมาตรวจสอบครั้งที่แล้ว แล้วปล่อยวังเจิ้นหนานไป ซึ่งทำให้ทุกคนในเมืองหลวงตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า เซียวยี่อยู่ในความโปรดปรานของจักรพรรดิ พวกเขาจึงใช้โอกาสปีใหม่นี้สร้างมิตรภาพกับวังเจิ้นหนาน คนในแวดวงราชการย่อมไม่หยาบคายถึงขนาดนำธนบัตรเงินมาให้โดยตรง แต่จะนำไข่มุกหยกเครื่องประดับและสิ่งของจิปาถะอื่นๆมาให้เป็นจำนวนมาก ไข่มุกเพียงอย่างเดียวก็ใหญ่เท่าหัวแม่มือแล้ว ยังมีสมุนไพรอันล้ำค่าขนสัตว์ทั้งผืน และแม้แต่คฤหาสน์บางหลังยังพยายามอย่างยิ่งที่จะมอบม้าที่สวยงามและดาบอันล้ำค่าให้กับพวกเขา ผู้คนที่มอบของขวัญนนั้นมีความรอบคอบมาก และแม้ว่าของขวัญเหล่านั้นจะมีค่า แต่พวกเขาก็รู้วิธีควบคุมมัน ดังนั้นหนานกงเย่จึงให้ผู้คนยอมรับของขวัญทั้งหมด เมื่อพิจารณาถึงสถานะของเซียวยี่ในฐานะตัวประกัน การเป็นคนซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมมากเกินไปถือเป็นข้อห้าม หนานกงเย่ส่งรายการของขวัญกลับไปที่ไปหุ้ยและสั่งด้วยรอยยิ้ม นำไข่มุกส่งไปให้คุณหนูใหญ่ ไปหุ้ยเห็นด้วยและพูดว่า พระชายาร้านอาหารจินหยูแห่งใหม่เพิ่งเปิดในเมืองหลวง ว่ากันว่ามีผ้าชุดใหม่สวยงามมากมายมาจากเจียงหนาน คุณอยากใส่บ้างไหม รูปแบบชุดจากเจียงหนานนั้นประณีตและทันสมัยมาก ชุดพวกนี้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กผู้หญิงและผู้หญิงมาโดยตลอด ตกลงงั้นน้องสาวเฟยกับฉันจะเลือกคนละชุด หนานกงเย่มีอารมณ์ดี คุณขอให้เจ้าของร้านมาที่วังพรุ่งนี้แล้วฉันจะเลือกแบบเอง อีกอย่างฉันจะเลือกแบบหนึ่งให้อี้เหมยและลูกพี่ลูกน้องของคุณเป็นสินสอด อี้เหมยและหลี่หลีต่างก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานหลังปีใหม่ เดิมที่หนานกงเย่ตั้งใจจะให้แต่งงานก่อนปีใหม่ แต่ปีนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำ ถ้าหลี่หลีแต่งงานไปเธอคงยุ่งยิ่งกว่านี้ เธอเลยกำหนดวันเป็นหลังเทศกาลโคมไฟ ให้อี้เหมยและหลี่หลีแต่งงาน หลี่หลีที่รออยู่ข้างๆก็ไม่อายเลยเมื่อได้ยินเรื่องสินสอด เธอกลับพูดอย่างร่าเริง บ่าวขอบคุณพระชายา ไปหุ้ยอดไม่ได้ที่จะจ้องมองเธอแล้วคิดว่า ผู้หญิงคนนี้ดูไม่เหมือนผู้หญิงเลยสักนิด เมื่อหนานกงเย่เห็นสิ่งนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดติดตลก อย่ามองเธอแบบนั้นเลย เมื่อน้องสาวแต่งงานในฐานะพี่สาวคุณต้องทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับเธอ ถึงตอนคุณแต่งงานฉันก็จะดูแลอย่างดีเช่นกัน ใบหน้าของไปหุยเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีพูดอย่างเร่งรีบ บ่าวขอตัวก่อน หนานกงเย่หยุดล้อเลียนเธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ไปที่บ้านของจูซิงเพื่อดูว่าซื่อจือส่งจดหมายกลับมาแล้วหรือยัง ไปหุยตอบรับอย่างรวดเร็วและถอยกลับราวกับกำลังวิ่งหนี ทันทีที่เธอเปิดประตู เธอเห็นเซียวเฟยยืนอยู่นอกประตูและชุยเอ๋อที่กำลังจะรายงาน คราวนี้ไม่จำเป็นต้องรายงานอะไรอีกแล้ว หนานกงเย่โบกมือให้เธอและพูดว่า น้องสาวเฟยเข้ามา เซียวเฟยเข้ามาในห้องแล้วพูดอย่างสงสัย ใบหน้าของไปหุยแดงมาก หลังจากทักทายแล้วเธอพูดกับหนานกงเย่อย่างเขินอายเล็กน้อย พี่สะใภ้โปรดช่วยดูผลงานเย็บปักของฉันหน่อย หลังจากพูดแล้วเธอก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ดูอย่างอายๆหนานกงเย่มองใกล้ๆและยกมุมปากของเธอขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุคลิกของเซียวเฟยจะสะท้อนให้เห็นในฝีมือการเย็บปักของเธอ ทุกฝีเข็มนั้นเรียบร้อยและเป็นระเบียบราวกับวัดด้วยไม้บรรทัด ความยาวและระยะห่างนั้นแทบจะเท่ากันทุกประการ อย่างไรก็ตามลูกสาวในวังของเจ้าชายไม่จำเป็นต้องพึ่งการเย็บปักเพื่อหาเลี้ยงชีพ พวกเธอจะเรียนรู้และสามารถทำกระเป๋าและเสื้อผ้าให้สามีได้หลังจากแต่งงานกันก็เพียงพอแล้ว เมื่อหลี่หลีเห็นหนานกงเย่ยิ้ม เธอก็อดไม่ได้ที่จะมาดูและอดหัวเราะไม่ได้ หลังจากที่อยู่ด้วยกันมานานเธอก็คิดว่าคุณหนูใหญ่น่าสนใจทีเดียว เมื่อเห็นเซียวเฟยแสดงท่าทีเขินอาย หนานกงเย่จึงพูดอย่างเร่งรีบ น้องสาวเฟยทักษะการเย็บปักของคุณดีมาก ต่อไปฉันจะสอนให้คุณปักลวดลายง่ายๆบ้างดีไหม เซียวเฟยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย พี่สะใภ้คุณไม่ได้บอกว่ามีการเย็บยี่สิบแบบที่ใช้กันทั่วไปในการเย็บปักถักร้อยเหรอ เธอเรียนรู้เพียงห้าหรือหกแบบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หนานกงเย่อธิบายให้เซียวเฟยอย่างอดทน น้องสาวเฟยแม้ว่าจะมีเทคนิคการเย็บปักมากมาย แต่ก็เหมือนกับเมื่อเราเรียนรู้การเขียนอักษรวิจิตร เราจะพลิกแพลงไม่ได้หากเราไม่ได้ฝึกฝนการประดิษฐ์ตัวอักษรแบบดั้งเดิมให้ดี แม้ว่าฉันจะสอนคุณทุกวันนี้มันเป็นเพียงรูปแบบการเย็บปักขั้นพื้นฐาน แต่ก็เพียงพอสำหรับการปักดอกไม้และต้นไม้ที่เรียบง่ายที่สุดได้แล้ว เซียวเฟยพยักหน้าอย่างครุ่นคิด หนานกงเย่หยิบภาพวาดที่วาดไว้ล่วงหน้าออกมาจากกรอบหวาย จากนั้นชี้ไปที่ดอกบ๊วยสีขาวสามดอกบนนั้นแล้วบอกเซียวเฟย น้องสาวเฟยเลือกเส้นได้สำหรับดอกบ๊วยสีขาวเหล่านี้ก่อน และพูดว่า พี่สะใภ้ไม่ใช่แค่เส้นได้สีขาวเองหรือ ทำไมต้องเลือกอีกหรือ ไปหุยรีบส่งตะกร้าได้ปักไปให้เซียวเฟย เซียวเฟยมองอย่างตกตะลึงและนับมันอย่างมึนงง หนึ่งสองสามห้า ได้สีขาวห้าชนิด หนานกงเย่อธิบายด้านข้าง มันค่อนข้างเล็กน้อย นี่คือด้ายปักที่ฉันซื้อที่ร้านอยู่ซิ่วในเมืองหลวง ถ้านี่คือในเจียงหนาน สตรีที่นั่นคงอยากใช้ด้ายปักจากร้านหลิวฟางในเจียงหนาน พวกเขามีด้ายสีขาวมากถึงเก้าแบบ เซียวเฟยพูดไม่ออกหลังจากได้ยินสิ่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็กลับมามีสติอีกครั้งและพูดว่า ถูกต้องถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนี้คนโบราณจะพูดได้อย่างไร ดอกพลัมขาวกว่าหิมะสามส่วน สีขาวนี้ย่อมแบ่งออกเป็นหลายเฉดสี หนานกงเย่พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เซียวเฟยมีความสามารถมาก แต่ในอดีตเธอเคยไม่ชอบงานเย็บปักถักร้อย แต่ตอนนี้ความคิดของเธอเปลี่ยนไป เธอสามารถผ่านมันไปได้เพียงคลิกเดียว เซียวเฟยครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้ และสายตาของเธอก็จ้องมองไปที่ผ้าที่หนานกงเย่กำลังปักอยู่ มันเป็นเสื้อคลุมของบุรุษที่ถูกสร้างขึ้นมา สีและลวดลายของใบไผ่เหล่านั้นที่อยู่บนเสื้อคลุม ตรงกับลวดลายบนกระเป๋าเงินที่เธอปักเมื่อไม่กี่วันก่อนอย่างเห็นได้ชัด เซียวเฟยเอื้อมมือออกไปหยิบผ้าปักชิ้นขึ้นมาชม หลังจากมองดูใกล้ๆเธอก็พบว่ามันเป็นไปตามที่เธอคิด ก่อนหน้านี้เธอคิดว่ามันเป็นเพียงใบไผ่สองใบที่มีสีต่างกันเล็กน้อย แต่ตอนนี้เธอค้นพบว่าใบไผ่แต่ละใบมีมีการไล่เฉดสีที่ละเอียดอ่อนและเป็นธรรมชาติไปจนถึงเส้นใบ พี่สะใภ้ทักษะการปักของคุณน่าทึ่งมาก เซียวเฟยเต็มไปด้วยความชื่นชม ชุยเอ๋อก็เข้ามาในห้องเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เธอก็พูดด้วยรอยยิ้ม นั่นเป็นเรื่องปกติ พระชายาได้เรียนรู้ทักษะการเย็บปักของเธอจากฮูหยินรอง ฮูหยินรองจ้างผู้เชี่ยวชาญจากร้านหลิวฟางในเจียงหนานมาสอนทักษะการเย็บปักถักร้อยให้เธอด้วย เซียวเฟยมองดูหนานกงเย่ด้วยแววตาอิจฉา ปรากฏว่าพี่สะใภ้เรียนรู้ทักษะการปักจากแม่ของเธอ ตอนนั้นท่านป้าหนานกงคงจะอธิบายและสาธิตการปักผ้าอย่างอดทนเหมือนที่พี่สะใภ้สอนเธอตอนนี้ ภาพของแม่และลูกที่น่ารักปรากฏขึ้นในใจของเซียวเฟย แต่แม่ของเธอไม่เคยสอนสิ่งเหล่านี้ให้เธอเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเย็บปักหรือแม้แต่ฉินหมากรุกตัวอักษรและภาพวาดแม่ของเธอเพียงจ้างครูสอนเธอ ไม่เพียงแต่ตัวเธอเองเท่านั้น แต่แม่ของเธอยังไม่สอนอะไรให้กับเซียวหลวนพี่ชายคนรองของเธอด้วย พี่ชายรองอายุขนาดนี้แล้ว แต่เขาไม่เก่งทั้งวรรณกรรมและศิลปะการต่อสู้ แถมเขาก็ยังใช้เวลาทั้งวันอยู่กับผู้หญิงอีกด้วย มีร่องรอยของความโศกเศร้าปรากฏบนใบหน้าของเซียวเฟย ตอนนั้นแม่กำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังยุ่งอยู่กับการยกยอและคิดสังหารพี่ชายใหญ่อยู่หรือเปล่า น้องสาวเฟย หนานกงเย่มองเซียวเฟยที่กำลังคิดอย่างครุ่นคิด จากนั้นเซียวเฟยก็กลับมามีสติและพูดว่า พี่สะใภ้มีด้ายสีขาวมากมาย ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรเลือกสีไหนดี ฉันควรเอาด้ายสีขาวออกไปข้างนอก เพื่อเปรียบเทียบกับดอกบ๊วยสีขาวบนต้นบ๊วยดีไหม นี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆดวงตาของลีหลีเป็นประกายและเธอพูดอย่างเร่งรีบ คุณหนูฉันจะไปกับคุณด้วย หลังจากพูดอย่างนั้น เซียวเฟยก็ออกจากบ้านพร้อมกับลีหลีจริงๆหนานกงเย่มองดูแล้วระเบิดเสียงหัวเราะ แม้ว่าจะยังเป็นฤดูหนาว แต่ก็มีผู้คนพูดคุยและหัวเราะในฟู่เฟิงหยวน แม้แต่ลมหนาวก็ยังจางหายไปมาก เซียวเฟยอยู่กับเธอหลังอาหารเย็นก่อนกลับ อากาศหนาวข้างนอกรุนแรงมาก หนานกงเย่ขอให้ชุยเอ๋อนำเตาที่เพิ่งได้มาใหม่มาให้เธอ แล้วส่งเธอกลับไปที่ลานบ้าน เมื่อเซียวเฟยจากไปแล้วหนานกงเย่ก็เอนตัวลงบนเตียงแล้วปักชุดคลุมต่อไป ใกล้จะตรุษจีนแล้วช่วงนี้งานบ้านเยอะมาก ตอนเย็นเธอยังพอมีเวลาอยู่บ้าง เมื่อเธอกำลังจะปักใบไผ่อีกใบ ไปหุยก็กลับมาจากลานหน้าบ้านและรายงานอย่างมีความสุข พระชายามีจดหมายจากซื่อจื่อ หนานกงเย่รู้สึกมีความสุขและวางผ้าปักลงแล้วรีบรับจดหมาย หลังจากอ่านจดหมายแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็มากขึ้นเล็กน้อยและเธอก็พูดว่า อายี่จะกลับมาเร็วๆนี้ น่าจะทันเทศกาลโคมไฟ เหล่าสาวใช้ในบ้านก็มีความสุขเช่นกัน ทุกคนตื่นเต้นเมื่อเห็นพระชายาที่แต่งงานเป็นเวลาสองปีแล้ว แต่เธอฉลองปีใหม่ตามลำพังทุกปี และถึงแม้พวกเขาจะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกับเธอก็ตาม ในที่สุดในปีนี้พระชายาก็สามารถฉลองงานเลี้ยงในเทศกาลโคมไฟรวมกับซื่อจื่อได้ เซียวยี่พูดคุยกันมากมายในจดหมายของเขา ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับอาหารประจำวันของเขาเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและการเดินทาง เขาพูดถึงทุกสิ่งอย่างละเอียด หนานกงเย่ไม่ได้คิดว่ามันน่ารำคาญเลย และริมฝีปากของเธอก็เต็มไปรอยยิ้มอบอุ่นตลอดเวลา แม้ว่าจดหมายของเซียวยี่จะไม่ได้กล่าวถึงไปเย่ แต่เมื่อเขากลับมา ก็แปลว่างานสำเร็จแล้ว หนานกงเย่นึกถึงทูตไปเย่ที่อาศัยอยู่ในลานหวูยี่ ดูเหมือนว่าทูตไปเย่เหล่านี้ที่ก่อเรื่องวุ่นวายในต้าหยูจะไม่มีปีใหม่ที่ดี พวกเขาน่าจะได้ข่าวเร็วๆนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นตามที่หนานกงเย่คาดไว้ มีการส่งจดหมายลับไปยังลานหวูยี่ที่ทูตของไปเย่พักอยู่ชั่วคราว จดหมายลับมีเพียงไม่กี่คำ แต่อ่านแล้วก็น่าตกใจ องค์ชายคนที่สองสามและห้าสิ้นพระชน กษัตริย์ปะเย่สิ้นพระชน และองค์ชายสี่นูฮาขึ้นครองบัลลังก์แล้ว เป็นไปได้ยังไง อาทาจีมองดูรายงานลับในมือและไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง และทรุดตัวลงบนเก้าอี้ และรายงานลับในมือก็หลุดร่วงไปเช่นกัน ทูตไปเย่อีกคนหนึ่งรีบหยิบรายงานลับบนพื้นขึ้นมา เมื่อเขาอ่านมันเขาเกือบจะหมดแรงและโพล่งออกมาด้วยความไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้ อาทาจีพึมพำ ในเมื่อมีองค์ชายรองและองค์ชายหกอยู่ที่นั่นมันจะเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร คงเป็นการโกหกถ้าจะบอกว่าอาทาจีไม่ได้กังวลว่าองค์ชายรองอาจมีเจตนาแตกต่างออกไปหลังจากยึดอำนาจ แต่เนื่องจากเขาอยู่ในต้าหยู เขาทำได้เพียงปลอบใจตัวเองโดยบอกว่าองค์ชายรองและองค์ชายหกเป็นพี่น้องร่วมมารดาขององค์ชายใหญ่ และความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับองค์ชายใหญ่ก็ดีมาก อาทาจีเคยคิดว่าองค์ชายรองอาจคิดขึ้นครองบัลลังก์ และกังวลว่าองค์ชายสามอาจกบฏยึดอำนาจ แต่กลายเป็นองค์ชายสี่ที่ไร้ความสามารถที่สุดและมีอำนาจน้อยที่สุดขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างไร และในกระบวนการนี้องค์ชายสี่ก็สังหารองค์ชายทั้งสามคนด้วย เกิดอะไรขึ้นกับไปเย่ที่ทำให้สิ่งต่างๆพัฒนามาถึงจุดนี้ ยิ่งอาทาจีคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ ทูตที่มาที่ต้าอยู่ในครั้งนี้ล้วนมาจากกลุ่มขององค์ชายใหญ่กุ้ยหลาง ดังนั้นการเจรจาสันติภาพทั้งหมดจึงมุ่งมั่นกับการปล่อยตัวองค์ชายใหญ่กุ้ยหลาง แต่ตอนนี้องค์ชายสี่นูฮาขึ้นครองบัลลังก์แล้ว องค์ชายใหญ่จะถูกวางไว้ที่ไหน จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากษัตริย์องค์ใหม่ ไม่สิ กษัตริย์จอมปลอมส่งทูตกลุ่มใหม่มา แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไป อาทาจีสงบลงและพูดกับตัวเองว่าจักรพรรดิต้าอยู่คงยังไม่รู้ข่าวนี้ และเขาจะต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุด หากเราสามารถสรุปการเจรจาสันติภาพได้ก่อนที่จักรพรรดิต้าอยู่จะรู้ข่าว แล้วปล่อยให้องค์ชายใหญ่กลับมาที่ไปเย่โดยเร็วที่สุด ด้วยอำนาจและอิทธิพลขององค์ชายใหญ่ในไปเย่ ทุกอย่างยากที่จะพูด น่าเสียดายที่วังองค์ชายสามอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว จักรพรรดิได้ปิดพระราชวังแล้ว และเขาไม่มีความหวังสำหรับการเป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอน ตอนนี้ทางเลือกเดียวคือตรงไปที่พระราชวังเพื่อขอเข้าเฝ้าจักรพรรดิต้าหยู หลังจากตัดสินใจได้แล้ว อาทาจีก็ออกเดินทางจากศาลาหวู่ยี่ทันที และเข้าไปในพระราชวังเพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิ จักรพรรดิยังต้องการทราบว่าไปเย่สามารถคิดกลอุบายอะไรได้บ้างหลังจากที่เขาคุมขังองค์ชายสาม ดังนั้นเขาจึงไม่ทิ้งอาทาจีไว้ตามลำพัง และอนุญาตให้พบเขาในห้องทำงานจักรพรรดิได้ทันที หลังจากอาทาจีโค้งคำนับด้วยความเคารพแล้ว เขาก็กล่าวเจตนาตรงถึงประเด็นว่า ฝ่าบาท กระหม่อมอยากจะขอเข้าเฝ้าองค์ชายใหญ่แห่งไปเย่ ขอโปรดเมตตาต่อกระหม่อมด้วย ตามพระราชโองการครั้งก่อนของจักรพรรดิ ทูตไปเย่สามารถเข้าพบกุ้ยหลางได้ในวันที่หนึ่งและวันที่สิบห้าของทุกเดือน แต่วันนี้ไม่ใช่วันแรกหรือวันที่สิบห้าของเดือน แล้ววันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา พวกเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้พบกุ้ยหลาง การที่จักรพรรดิเงียบไปนานทำให้อาทาจีกัดฟัน เขารู้ว่าจักรพรรดิต้าอยู่อาจไม่เห็นด้วยกับคำขอของเขาง่ายๆ และเขาก็เตรียมใจไว้แล้วว่าอาจจะต้องจ่ายราคาสำหรับสิ่งนี้ แต่ตอนนี้เขาเหลือเวลาไม่มากนัก และนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญ อาทาจีสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ตราบใดที่ฝ่าบาททรงอนุญาตให้กระหม่อมเข้าเฝ้าองค์ชายใหญ่กุ้ยหลาง ไปเย่ก็สามารถตกลงตามเงื่อนไขการเจรจาสันติภาพได้ อาทาจีก้มศีรษะด้วยความเคารพและรอคำตอบของจักรพรรดิ เขาจึงมองไม่เห็นแววตาที่เป็นประกายของจักรพรรดิแวบหนึ่ง ก่อนหน้านี้อันอี้โหกวนอูไปเคยกล่าวไว้ว่า น่าจะมีบางอย่างผิดปกติในไปเย่ ดังนั้นไปเย่จึงกังวลที่จะสรุปการเจรจาสันติภาพ และนำกุ้ยหลางกลับไปที่ไปเย่เพื่อระงับความขัดแย้งกลางเมือง ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องจริง ไปเย่เริ่มใจร้อนมากขึ้นกว่าเดิม ต้องมีอะไรเกิดอะไรขึ้นในไปเย่แน่ๆ เมื่อนับเวลาส่วนผิงป๋อก็น่าจะถึงไปเย่แล้ว คิดว่าคงมีข่าวในเร็ววันนี้ ในห้องอ่านหนังสือมีแต่ความเงียบงันและจักรพรรดิก็ยังไม่พูดอีกนาน ซึ่งทำให้อาทาจีรู้สึกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เขายิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ หากจักรพรรดิไม่เห็นด้วยเขาควรทำอย่างไรดี แค่พริบตาอาทาจีก็เริ่มเหงื่อออกมากมายและกลั้นหายใจแล้ว จักรพรรดิครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างสงบ เอาล่ะฉันจะอนุญาตให้คุณเข้าคุกกรมอาญาเพื่อพบกับกุ้ยหลางได้ น้ำเสียงของเขาราบเรียบและไม่มีร่องรอยของอารมณ์ใดๆ อาทาจีไม่ได้สนใจที่จะคาดเดาความคิดของจักรพรรดิ แต่เขาเพียงรู้สึกโล่งใจและรีบขอบคุณเขา จากนั้นเขาก็ถอยกลับไปภายใต้การนำของมหาดเล็กตัวน้อย ครึ่งชั่วโมงต่อมา ในที่สุดอาทาจีก็เข้าไปในเรือนจำของกรมอาญา แม้ว่ากุ้ยหลางจะไม่ได้เห็นแสงสว่างในคุกมาเป็นเวลานานแล้ว แต่เขาก็รู้เวลามาโดยตลอด เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาอาทาจีไม่ได้มาพบ เขาจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และจู่ๆเขาก็มาในวันนี้ เป็นไปได้ไหมว่ามีบางอย่างสำคัญเกิดขึ้น หลังจากรอผู้คุมออกไปอย่างอดทน กุ้ยหลางถามอย่างกังวล เกิดอะไรขึ้น อาทาจีรีบรายงานเนื้อหาในจดหมายลับจากไปเย่ให้กุ้ยหลาง เขายังบอกเงื่อนไขที่เขาต้องจ่ายเพื่อเข้ามาในกรมอาญาด้วย ในที่สุดเขาก็รายงานการเปลี่ยนแปลงล่าสุดทั้งหมดในราชสำนักต้าหยู โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปิดผนึกพระราชวังขององค์ชายสามและการถูกกักบริเวณขององค์ชายสาม กุ้ยหลางไม่ใช่บุตรคนโปรดของสวรรค์ที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมาตั้งแต่เด็ก เมื่อพระสนมอันเป็นที่รักของกษัตริย์ไปเย่ขึ้นสู่อำนาจ องค์ชายใหญ่เช่นเขาก็ประสบกับความอัปยศเช่นกัน เขาต้องอดทนต่อความยากลำบากและต้องทนกับสิ่งที่คนอื่นทนไม่ได้ และในที่สุดเขาก็รอดพ้นจากการวางแผนร้ายในวังมาได้ ต่อมาเขาไม่เพียงแต่ดูแลอำนาจทางการเมืองของไปเย่เท่านั้น แต่ยังทำให้อำนาจกษัตริย์ไปเย่ว่างเปล่าอีกด้วย แต่ในขณะนี้แม้ว่ากุ้ยหลางจะคิดว่าเขาเคยเห็นพายุมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้เขากำลังทุกข์ทรมานจากปัญหาภายในและภายนอกจริงๆ และเขาก็โดดเดี่ยวและทำอะไรไม่ถูก ข่าวร้ายชุดนี้ทำให้ใบหน้าของเขาซีดลงหลายจุด แต่เขาก็ยังสงบกว่าอาทาจีมาก หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้วเขาก็กล่าวชมเป็นครั้งแรกว่า อาทาจีคุณทำถูกแล้ว ไม่ว่าคุณจะต้องจ่ายราคาเท่าไรในเวลานี้ เราต้องจบการเจรจาสันติภาพก่อน เขาต้องรีบกลับไปไปเย่โดยเร็วที่สุด นี่คือจุดที่สำคัญ ดวงตาของกุ้ยหลางมืดมนและลึกล้ำแต่หนักแน่นอย่างยิ่ง อาทาจีถอนหายใจด้วยความโล่งอก ฝ่าบาทไม่ได้ตำหนิเขาที่ตัดสินใจได้ดี กุ้ยหลางถามอีกครั้ง อาทาจีรายงานลับไม่ได้กล่าวถึงน้องชายหกเลยหรือ ก่อนหน้านี้เขาตกใจกับข้อมูลในรายงานลับ และเขาก็ลืมเรื่ององค์ชายหกไปแล้วจริงๆ อาทาจีส่ายหัว ใบหน้าของกุ้ยหลางมืดมน เนื่องจากรายงานลับไม่ได้กล่าวถึงน้องชายหก หมายความว่าน้องชายหกต้องรอดไปได้ แล้วเหตุใดเขาจึงไม่สามารถป้องกันไม่ให้นูฮาขึ้นครองบัลลังก์ได้ เป็นไปได้ไหมว่า หัวใจของกุ้ยหลางเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เขาต้องการเวลา เขาจะต้องกลับไปที่ไปเย่โดยเร็วที่สุดเพื่อพลิกกลับ ไปเย่เป็นของเขา และเขาจะต้องไม่ยอมให้ไปเย่ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น หลังจากออกจากเรือนจำของกรมอาญา อาทาจีไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิอีกครั้ง โดยหวังว่าจะเร่งการเจรจาสันติภาพ เขายังเสนอให้ไปเย่สามารถตกลงตามเงื่อนไขที่อันอี้โหกำหนดไว้ครั้งล่าสุด และเงื่อนไขเดียวที่ต้องการคือต้องแลกกับองค์ชายใหญ่กุ้ยหลาง และกล่าวว่าหากต้าอยู่ต้องการตัวประกัน องค์ชายใหญ่ก็ยินดีที่จะส่งลูกชายคนโตของเขามาเป็นตัวประกัน เงื่อนไขดังกล่าวถือว่าเป็นที่น่าพอใจมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนองค์จักรพรรดิคงจะตอบตกลงทันที แต่ตอนนี้ องค์จักรพรรดิไม่ได้คิดอะไรมากนัก และปฏิเสธโดยอ้างว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว และตามกฎแล้วเขาจะต้องหยุดงานและปิดผนึกสมบัติ ไม่มีการเจรจาเงื่อนไขต่างๆ และอาทาจีกลับมาที่ศาลาวูยี่ในสภาพสิ้นหวัง เขาทำได้เพียงปลอบใจตัวเองโดยบอกว่าจักรพรรดิไม่ใช่ไม่เห็นด้วย เพียงแต่มันเป็นช่วงปีใหม่ ในด้านหนึ่งจักรพรรดิต้องการหยั่งเชิงจริงๆแม้ว่าจะตัดสินจากปฏิกิริยาของอาทาจีจากที่นี่ เขาเกือบจะแน่ใจว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่ไปเย่ แต่เขาก็ยังต้องรอข่าวที่แน่นอนจากซวนผิงป๋อ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าการเจรจาสันติภาพจะดำเนินต่อไปอย่างไร เขาเสียลูกชายคนหนึ่งของเขาไว้ในมือของไปเย่แล้ว และเขาไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้ไปเย่ไปอย่างง่ายดาย ในทางกลับกันก็เป็นกฎในการหยุดงานและปิดผนึกสมบัติในช่วงปีใหม่ด้วย ด้วยวิธีนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมหลังจากพิธีปิดผนึกสมบัติและปิดผนึกงาน ทุกคนในราชสำนักก็โล่งใจทันที ไม่เพียงแต่จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เป็นเวลาเจ็ดวัน แต่พวกเขายังทำงานหนักเพื่อสิ่งนั้นด้วย โดยเฉพาะปีนี้ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาช่างเครียดจริงๆและในที่สุดพวกเขาก็สามารถใช้ประโยชน์จากเทศกาลตรุษจีนเพื่อพักหายใจได้ ปีที่แล้วหนานกงเย่ใช้เวลาช่วงปีใหม่ตามลำพัง แต่ในปีนี้แม้ว่าเซียวยี่จะยังไม่อยู่ที่นี่ แต่เซียวเฟยก็ยังอยู่กับเธอในวัง และมีคนพูดคุยและหัวเราะ ซึ่งเพิ่มบรรยากาศปีใหม่ ในวันส่งท้ายปีเก่าโคมไฟสีแดงถูกแขวนไว้ในวังเจ้าชายเจิ้นหนาน และประทัดที่ดังขึ้นทีละอันบนถนนและในหมู่เพื่อนบ้าน ราวกับว่าแม้แต่อากาศก็เต็มไปด้วยรสชาติที่เข้มข้นของปีใหม่ หนานกงเย่พาเซียวเฟยไปนั่งบนเก้าอี้ในห้องโถงหวูโช เหล่าแม่บ้านและสาวใช้ในวังต่างก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงความยินดี หลีหลีและชุยเอ๋อมอบรางวัลให้พวกเขาอย่างมีความสุขและแจกเหรียญอีแปะอีกสองตะกร้า หลังจากได้รับรางวัลมากมาย คนรับใช้ก็มีความสุขกันมาก สักพักหนึ่งเสียงหัวเราะคำขอบคุณและประทัดที่อยู่ข้างนอกก็ดังประสานกัน ทำให้แม้แต่ห้องโถงวูโชที่ปกติแล้วจะเงียบเหงาก็มีชีวิตชีวา จากนั้นมื้อเย็นวันส่งท้ายปีเก่าก็เริ่มยกมาทีละจาน พร้อมด้วยอาหารอันตรการตาและส่งกลิ่นหอมอวนไปทั่ว นอกเหนือจากอาหารธรรมดาแล้ว พวกเขาแต่ละคนยังมีเกี๊ยวสีขาวอ้วนอยู่ข้างหน้าพวกเขา เกี๊ยวที่เพิ่งออกมาจากหม้อกำลังนึ่งมีไอร้อนสีขาว ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากอาหารขึ้นมาทันทีที่เห็น ซึ่งแตกต่างจากซินเจียงทางตอนใต้ เซียวเฟยกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ ลีหลีที่กำลังเสิร์ฟอาหารอยู่ข้างๆอธิบายด้วยรอยยิ้ม คุณหนูทางตอนเหนือของเราแตกต่างจากซินเจียงทางตอนใต้ คุณต้องกินเกี๊ยวในช่วงตรุษจีน หนานกงเย่เตือน น้องสาวเฟยคุณต้องกินเกี๊ยวเหล่านี้ช้าๆ เซียวเฟยกระพริบตาอย่างสงสัยและพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง เมื่อเห็นหนานกงเย่เคี้ยวช้าๆและระมัดระวัง เซียวเฟยก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอก็ทำตามและกินอาหารอย่างช้าๆและอดทน ไปหุ้ยและหลี่หลีที่อยู่ข้างโต๊ะต่างแอบมองดูกัน เมื่อเธอไปถึงเกี๊ยวชิ้นที่สี่ เซียวเฟยได้ยินเสียงกรุบกรอบในปากของเธอทันทีที่เธอกัด ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ริมฝีปากของเธอก็ขยับสองสามครั้ง และในที่สุดเธอก็คายเหรียญสีเหลืองสดใสออกมา หนานกงเย่และไปหุ้ยหัวเราะออกมาดังๆ ไปหุ้ยอธิบายด้วยรอยยิ้ม คุณหนูจากเกี๊ยวสองจานที่คุณและพระชายากิน มีเพียงจานเดียวเท่านั้นที่มีเหรียญอยู่ ใครก็ตามที่ได้กินมันก็จะเป็นผู้โชคดีที่สุดในตระกูล เซียวเฟยมองไปรอบๆผู้คนรอบตัวเธอ และเข้าใจทันทีว่าเหรียญนั้นถูกจัดวางลงในจานเกี๊ยวของเธอโดยตั้งใจ รอยยิ้มก็อดไม่ได้ที่จะปรากฏบนใบหน้าของเธอ หลังจากรับประทานอาหารเย็นที่มีชีวิตชีวา ทั้งสองก็ไปจุดพลุดอกไม้ไฟด้วยกัน กล่องดอกไม้ไฟในวังเจิ้นหนานทำโดยร้านค้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองหลวง ดอกไม้ไฟนั้นงดงามเป็นพิเศษ และแต่ละดอกก็ดูเหมือนดอกเบญจมาศขนาดยักษ์บานสะพรั่งในท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด บดบังแสงจากดวงดาวและพระจันทร์ คราวนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการก้าวข้ามไปยังปีใหม่ เมื่อปีใหม่มาถึงเสียงประทัดก็ดังสนั่น และท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดอกไม้ไฟ และแม้แต่คนรอบข้างก็ส่งเสียงแสดงความยินดี ปีใหม่ ปีใหม่ ทุกเสียงสนุกสนานยิ่งกว่าครั้งสุดท้าย และทุกเสียงก็มีชีวิตชีวายิ่งกว่าครั้งก่อน ไปหุ้ยและหลี่หลีซึ่งมาพร้อมกับหนานกงเย่และเซียวเฟยในวันส่งท้ายปีเก่า เป็นผู้นำในการอวยพรปีใหม่แก่เจ้านายทั้งสองของพวกเขา ตามด้วยเซียวเฟยเธอยังได้กล่าวคำอวยพรปีใหม่แก่หนานกงเย่และยังได้รับซองอั่งเปาสีแดงอีกด้วย น้องสาวเฟยนี่คือเงินปีใหม่ หนานกงเย่มองเซียวเฟยด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าพ่อและแม่ของเธอจะให้เงินนำโชคแก่เธอในช่วงตรุษจีนเมื่อหลายปีก่อน แต่เธอยังไม่เคยได้รับจากพี่ชายใหญ่และพี่ชายรองเลย พี่สะใภ้อายุมากกว่าเธอเพียงเล็กน้อยแต่เธอก็มีน้ำใจมาก เซียวเฟยคิดอะไรบางอย่างได้และทันใดนั้นก็พูดว่า พี่สะใภ้คุณจะปักปิ่นในปีนี้ใช่หรือเปล่า หนานกงเย่พยักหน้าด้วยสีหน้าเขินอายเล็กน้อยที่เซียวเฟยไม่เข้าใจ ฉันจะปักปิ่นในเดือนมิถุนายนปีนี้ เมื่อผู้หญิงอายุครบสิบห้าปีจะมีพิธีปักปิ่นเพื่อแสดงว่าเธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อวันเกิดของพี่สะใภ้มาถึง เธอจะต้องให้ของขวัญที่ดีแก่พี่สะใภ้ แต่คราวนี้ เซียวเฟยหยิบกระเป๋าเงินสีแดงบ๊วยออกมาจากแขนเสื้อของเธอด้วยความเขินอาย ฝีมือการประดิษฐ์นั้นประณีตมาก และดอกบ๊วยสีขาวสามดอกที่มุมกระเป๋าก็ปักอย่างประณีตดูสวยงาม แต่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอให้ได้ในตอนนี้ ขอบคุณนะน้องสาวเฟย หนานกงเย่รับมันด้วยรอยยิ้มและชมเชยว่า ฝีมือน้องสาวเฟยก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วจริงๆแค่มองดูก็รู้ว่าเซียวเฟยต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการปักแบบนี้ เซียวเฟยยิ้มอย่างเขินอายและพูดอย่างเร่งรีบ พี่สะใภ้ไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้าคุณต้องเข้าวังเพื่อร่วมแสดงความยินดีต่อฮองเฮา ถ้าคุณไม่เข้านอนตอนนี้ฉันกลัวว่าคุณจะนอนไม่หลับ หนานกงเย่ก็ได้นอนหลับเหมือนกัน ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเธอจะต้องลุกขึ้นเมื่อเสียงไก่ขันครั้งแรกดังขึ้น ในตอนเช้าของวันแรกของปีใหม่ หนานกงเย่ไปที่พระราชวังเพื่อแสดงความยินดีกับฮองเฮาตามปกติ ในวันที่สองของปีใหม่ เธอได้พาเซียวเฟยกลับไปที่คฤหาสน์หนานกง ตั้งแต่เซียวยี่ไม่อยู่วังเจิ้นหนานก็ไม่ได้ต้อนรับแขก ซึ่งทำให้เธอมีเวลาว่างมากมาย ด้วยเหตุนี้เธอจึงไปร่วมงานเลี้ยงที่วังขององค์หญิงหยงหยาง ตามที่ฟู่หยุนหยานกล่าวไว้ เจ้าหญิงหยงหยางต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อแนะนำเวินหยู หลานชายที่หายไปนานของเธออย่างเป็นทางการให้กับคฤหาสน์ต่างๆในเมืองหลวง